สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGจะมา reaction เคยเนาะซึ่งจะมา reaction สัประยุทธ์ทะลุฟ้านะผมในภาคพิเศษที่2เนาะก็คือภาคของอะไรวะบทเพลงแห่งทะเลทรายใช่ปะ อ่ะ โอเคซึ่งภาคนี้ก็น่าจะเป็นภาคเกี่ยวกับไอ้ปู่น้ำแข็งใช่ปะจากการที่คอมเมนต์คนแนะนำมาแล้วแบบ บอกชื่อภาคมาน่าจะเป็นเกี่ยวกับเขาอะไรอย่างงี้เนาะโอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงต้องติดตามรับชมนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นถ่ายทอดเกี่ยวกับภาคเขายังไงอะไรยังไงนะก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปด่วนนะครับผม ฮะ อ๋อ อ๋อ ก็ว่าที่เขาบอกว่าเหมือนเราตอนเราดูซีซั่น3เนาะเขาบอกว่าเหมือนเผ่าเนี่ยจะถูก ลุกลามแล้วจำเป็นจะต้องย้ายมาอยู่ที่ทะเลทรายเนาะอ๋อเข้าใจเข้าใจ อือฮึ อ๋อ เฮ้ยจับมาแบบคล้ายๆเหมือนทาสอะไรเงี้ยเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ มึงนี่แบบแม่งเก่งกับผู้หญิงจริงๆโอ้ อ้าวเพราะแบบเขาเรียกไงมันมีฉากในซีซั่นก่อนๆมาที่แบบว่า เขาพยายามไปจับเผ่าเนี้ยไปขายอะไรเงี้ย อ่าฮะใช่ มันต้องคิดอะไรโรคจิตโรคจิตแน่ๆเลยไอ้คำพูดเมื่อกี้ผมว่านะ น้ำ โอ้อะไรอ่ะ มึงทำเพื่ออะไรวะเนี่ย มึงไม่ตักเอาดีๆวะไอ้เหี้ยมึงไม่ประหยัดน้ำเหรอ อ้าวมึงปล้นกันอย่างนี้เหรอ ไม่มันปล้น <laughs> กูไม่อยากคุยกับมึงอ่ะ ฮึ โอ้ เฮ้ยหัวหลุดเหรอ โอ้น้ำแข็งจะบอกว่านี่คือปูน้ำแข็งเหรอ อ๋อถึงว่าทำไมถึงขายน้ำเอาน้ำแข็งไปละลายแล้วขายเป็นน้ำต่อใช่ปะ <laughs> โอ้เร็วมากเลยเนี่ย โอ้ อ๋อเป็นเขาตอนหนุ่มอย่างนี้เหรอ อ๋อ 7K แค่แรงลม 7K โอ้ มึงเร่งให้มันเร็วขึ้นอ่ะ <laughs> ก็พวกมึงจะปล้นกูก่อนไงไอ้พวกเวรตะไลเอ้ย หืม ฮัลโหล แต่สวยเนาะคนเนี้ย โอเค ผมยังไว้ชีวิตมันอยู่เหรอเป็นผมผมจะฆ่ามันให้ตายสนิทเลยนะเผื่อมันจะเรียกพวกมากระทืบเราทีหลัง อ๋อไม่ต้องห่วงเนาะคนที่เหลือน่าจะกระทืบมันเอง <laughs> มึงทำอะไรกับกูไว้ไอ้เวร ตอนที่หนึ่งมุ่งสู่ตลาดสินค้าโอเค อ่าฮะเออเนี่ยนี่ก็น่าสนใจ เพราะหล่อนก็น่าจะเป็นคนในเผ่าใช่ปะ <laughs> ไม่ตอบกูสักคำเลย อ๋อจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เสียความทรงจำอย่างนี้เหรอ อุ้ยอย่าไปจับซีซัวนะ หอยกินคนกลางทะเลทรายนี่เหรอ แปลกว่ะ หลับอยู่ปะเนี่ย โอ้ย อยู่ก็มาคำคมเฉยเลย เสียงอะไรได้ยินเหมือนกัน เป็นงูป่ะเมื่อกี้ เห็นไม่ชัดมันอยู่ไกล โอ้โหน้ำแข็ง ไอคนที่มันยืนเมื่อกี้ปะ เฮ้ย ลุงน้ำแข็งกูแม่งไม่สนใจหาอะไรแม่งเดินไปอย่างเดียวเลย แล้วมึงพูดไหมเนี่ยภาคเนี่ยฮัลโหลกูพูดเยอะกว่ามึงเนี่ยภาคเนี่ย โอ้ ใส่กันเลยว่ะเฮ้ยไม่พูดไม่จากันเลยว่ะ โอเค <laughs> ปล่อยรัวๆเลย อุ้ยเร็วว่ะ โอ้ my god แม่งโอ้ยมีธนูด้วยไอ้เหี้ยธนูที่กูอยากได้มึงมีด้วยเนี่ย สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ อ๋อเอาหลอนใส่ในนั้นเหรอเข้าใจแหละเพื่อความปลอดภัยของหลอนนะเนาะ โหงั้นแสดงว่าเขาจับขังไว้เร็วมากนะแบบเราไม่ทันตั้งตัว เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมึงเก่งจังวะมึงใครวะเนี่ย อุ้ย โอเคหลบได้ แต่กูไม่รู้จักมึงคือใคร เอ้าไอ้ห่าเฮ้ย ภาพลวงตาเหรอ โอ้ยเอาว่ะเฮ้ย ทักษะ ท่านในซีซั่นที่แล้วเราไม่เห็นเลยนะ โอ้ มีแกนพลังเป็นน้ำแข็งของตัวเองอยู่เนี่ยเหรอด้านล่างอ่ะ โอ้ว่ะเอาว่ะไอ้เหี้ยงอกมาได้ด้วย เก่งมากเลยนะเอาจริงๆปะ โอ้โหรู้สึกว่าเก่งกว่าตอนซีซั่น3ตอนท้ายๆอีกเนาะ ก็เข้าใจอ่ะเพราะว่าโดน nerf ใช่ปะ เฮ้ยเหี้ยมึงเก่งมากเลยไอ้งูปีกแดง นั่นแสดงว่ามึงต้องเป็นระดับโต้หัวให้มันอ่ะถ้ามึงต่อกรกันได้อย่างเงี้ย เพราะจะไม่ผิด ปูดน้ำแข็งเราคือโต้หัว5ดาวใช่ปะ เจอ เรียกมังกรได้ด้วยโคตรเท่ <laughs> ยังไรงับเลยว่ะ เท่จริงนะธนูมันเนี่ย อุ้ย มึงเร็วไปไหนเพื่อน โอเคเมื่อกี้มังกรน่าจะมารับเราก่อนที่จะโดนโจมตีใช่ปะ เด็ดเคเท่เลย โคตรมั่นเนาะ ปู่แกเมื่อก่อนผมว่า มา โอ้ยนี่ของจริงใช่ป่ะตรงเนี้ย ไปมึงเจอมังกรกูแดกหัวมึงแน่ โอ้ เฮ้ยไปหามังกรกูได้เหรอวะเนี่ย อุ้ย ใจเย็นใจเย็นเราคุยกันได้เราคุยกันได้ ใจเย็นนะไม่จำเป็นต้องสู้กันเสมอไป โอ้โหขู่จะทำร้ายอ่ะอุ้ย โอ้ยเอามันกัดเราด้วยมีงูกัดเราด้วย อ่ะฮะ What เอ้า ฮะ โอ้เก็บหล่อนไว้ในนี้เหรอ มึงย้ายไปไว้ตอนไหนวะเนี่ยมึงเร็วมากเลยนะบัดซบไหม เออน่าสนใจว่าเขาย้ายไปได้ไงแบบอาจจะเป็นความเร็วสูงมากแต่แม่งก็มีพลังสลับสิ่งของนี่ปะ อ่านี่พนันต่อยกันเนาะ เอ้ย มันจะต่อยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยแม่งต่อยไปด้วยดื่มเหล้าไปด้วยอย่างเงี้ย มึงเชียร์หรือมึงเห่าเนี่ยโฮ่งโฮ่งเนี่ย โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยกำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดก่อน อ๋อ เอ๊ะก็แสดงว่าคนที่จ้างมันก็เป็นมนุษย์สิใช่ป่ะ เป็นคนดังมากเนาะสมัยก่อนเนาะ พวกมึงนี่แม่งสายตาแบบ แย่มากเลย โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ยหลอนหลอนหลอน อันนี้คือความทรงจำของหลอนที่มันหายไปป่ะผมว่า โอ้ อ๋อฮะ <laughs> ผมก็คิดว่าท่านเป็นคนดีนะ ทำไมมึงเงียบล่ะตอบกูสักคำดิเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะมีแมลงวันเหรอ ตายหรือเปล่าผมว่ารอยแผลกลางอกเหรอ มึงไม่สนหาเลยสนแต่เงินเลยวะเนี่ย เออจริง โอเค เออใช่ ข้าไม่ชอบไปใครแตะตัว ทำไมมันสั่นๆอ่ะ แผ่นดินไหวเหรอหรือว่าอะไร ฮึ เฮียอะไรวะเนี่ยแม่งสภาพอากาศเปลี่ยน โห เดี๋ยวนะคนข้างนอกแบบแม่งลุกไม่ขึ้นเลยอะ เฮ้ย ไอ้นี่มันไอ้ โอ้โหเห็นหุ่นก็รู้แล้วนี่เหมยตูซ่านี่ว่ะ น่าจะเป็นคนที่หุ่นดีสุดในเรื่องนี้เท่าที่เคยดูมา ก็แต่คิดไปคิดมาไอ้แค่แม่งหุ่นตัวละครในเรื่องนี้แม่งก็ ดีพอๆกันนะเนาะผู้หญิงอะ โอ้หางหล่อนเป็นสีเงี้ยเหรอผมเพิ่งเคยเห็นจะๆเป็นครั้งแรก อย่าห้าวเนาะ มึงตายแน่เลย อะไรอ่ะ ฮึ เฮียอะไรวะเนี่ยแค่ดมกลิ่นก็ไปแล้วเหรอ ไอพี่กล้ามตัวนี่มันคือ8คนที่แบบผู้พิทักษ์อะไรประมาณนี้ป่ะผมจำชื่อไม่ได้ตำแหน่งอะ ใช่ผมว่าปูน้ำแข็งเขาก็คงจะหนีไปแล้วเนาะ เหตุผลที่เหมยตูซ่ามาเพราะอะไรเหรอเพราะว่า ผู้หญิงคนนั้นปะ จับคนทรยศเหรอ โอ้ เอาอย่าบอกว่าหล่อนเป็นคนทรยศเหรอ ครับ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  โอ้ อ่ะฮะ นี่ในความทรงจำหล่อนเหรอเฮ้ยเหมือนหล่อนแบบ โดนล่ามไว้ประมาณนี้ป่ะ เขาคงไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ด้านล่างใช่ไหม คนมันกลัวมึงอย่าด่ากูดิ <laughs> อย่าด่าเขาดิ โอ้ my god รู้ตัวแน่ โอเค เกือบแล้วนะ โอเค เกือบมีการปะทะกันแล้วเมื่อกี้ หรือเขารู้อยู่แล้วแต่เขาตั้งใจปล่อยเราไปอย่างนี้ป่ะ มีความรู้สึกกันเฉยๆนะอาจจะไม่จริงก็ได้ อ่ะฮะ ผู้อาวุโสแม่งอยู่เหนือเมดูซ่าอีกเหรอ <laughs> หล่อนก็หน้าคล้ายเมดูซ่าเนาะ ใบหู ก็คล้ายด้วย อ่า <laughs> โอ้ย อุ้ย เลือดมึงออกไหลเร็วจังวะ เป็นเพ่อแผลจากที่โดนงูกัดปะ โอ้ยแสงท้องฟ้าสวยนะไอ้ตรงม่วงๆนั่นอะ ที่ไหนวะเนี่ย ใครทำวะ แต่น่าจะไม่ใช่ปู่น้ำแข็งนะผมว่า โอเคซึ่งตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมากมันจะเป็น เหมือนจะเป็นประวัติของ ปู่น้ำแข็งของเราแล้วกันว่าเมื่อก่อนเขา เป็นอะไรยังไงมาเงี้ยเนาะเพราะว่าจากคำให้การ ของปู่น้ำแข็งในซีซั่นที่2ประมาณตอนที่8หรือ9ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเขาบอกว่าเขาจะสู้กับราชนีเมดูซ่าถ้าเขาก็แพ้พอแพ้ก็โดน คำสาปหรือสักอย่างทำให้แบบเขาเรียกไงไม่สามารถไปอยู่สู่ระดับโต้หัวได้อีกครั้งหนึ่งใช่ป่ะตามคำให้การเนาะ ซึ่งแสดงว่าไอ้ ภาคพิเศษตรงเนี้ย มันจะทำให้เราได้เห็นว่าจะสู้กันยังไงได้ป่ะให้ผมเดานะน่าจะไปส่งนั้นแน่ๆ โอเคแล้วก็คนที่ถูกว่าจ้างให้ไปจับตัวมาครับรู้สึกว่าจะเป็นคนทรยศของเผ่าอย่างนี้เหรอ ซึ่งทรยศยังไงเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าหล่อนก็เหมือนจะเสียความทรงจำไปจำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็เราได้เห็น skill การต่อสู้ของปู่น้ำแข็งที่แม่งโหดมากนะ โหดกว่าตอนซีซั่น3อีกอะก็เข้าใจแต่เพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นร่างที่เก่งกว่าตอนนู้นเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าไง เหมือนด้วยความที่ตอนนี้อายุยังน้อยกว่าตอนปัจจุบันในซีซั่น3อะไรเงี้ย พลังก็เลยเยอะกว่า ความคล่องตัวก็มีสูงกว่าอะไรเงี้ยเนาะ โอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้ผมมาเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
亏欠，空山这幽兰，沧海寻蝴蝶，太多爱恨终究难周全。